โมจะทำให้หุ่นซูซี่เนี่ยมีชีวิตค่ะเพื่อเอามาแกล้งเพื่อน
นี่จ้าโมมีซูซี่ตัวจริงเสียงจริง น้องวาชิคนดีคนเดิมนั่นเองค่ะ
แล้วประเด็นคือหุ่นเหินอะไรพี่วาชิเหมือนมาก เหมือนกับหุ่นเดินได้จริงๆอะงานเนี้ยไม่มีใครรู้ค่ะนอกจากโม
อุ้ยคนเหมือนอ่ะนี่ทุกคนตอนนี้ก็แต่งตัวน้องซูซี่เสร็จแล้วนะเป็นไง เหมือนปะโคตรเหมือนนะทุกคน ไปไปวาชิไปอยู่ห้องนู้นไปอยู่ห้องนู้น เออเออปกตินะพี่ไนท์อ่ะมันจะเอาน้องซูซี่อ่ะไว้ในห้องนี้ เนี่ยอย่างเนียนนะเนียนมาก โอ้โหโคตรเหมือนทุกคนว่าเหมือนปะ
และแล้วตอนนี้ก็แค่รอเวลาให้พี่ไนท์มันเดินลงมาค่ะ ทุกคนว่าพี่ไนท์มันจะสงสัยหุ่นของโมหรือเปล่า
อย่างนี้แปลก อะไรอะทำไมมันแปลกๆเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้กระพริบตาเหรอ
จะหลอนไม่หลอนก็งานนี้แหละ วันนี้เพื่อนโมมานอนที่บ้านนะคะ งานนี้ก็ถือโอกาสเล่นใหญ่หน่อย เพราะว่าเมื่อคืนน่ะโมได้วางซูซี่ตัวจริงไว้หน้าประตูค่ะ บอกเลยว่ามาบ้านพี่โมจำไปจนวันตายจริงๆ นี่ก็เลยบอกให้พี่วาชีไปยืนที่ตำแหน่งเดิม ต่อจากนั้นก็ฝากเคาะประตูให้ด้วยนะ ตอนนี้คือใครแกล้งใครกันแน่วะเนี่ย
โทษโทษอันนี้
ใจมากพี่โม
เพื่อนพี่เองเพื่อนพี่เอง
เอ้า หน้าห้อง
เหมือนปะ
ตกใจเหมือนมากโอ้โหดูดิชุดเชิ้ตเหมือนหมดเลย
ไม่แล้วเมื่อกี้หุ่นกูตกใจไง